อรุณสวัสดิ์ทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนี่วันนี้เรามา โอ้ ไม่ unbox แล้วอ่ะมาทั้ง Play to อธิบายเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูนี่ Sequoia Sequoia ปั๊บอ่ะประมาณนี้อ่านเอาเองนะ S E Q U O I A อ่ะ
Sequoia.
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่ถูกต้องจาก Google อีกทีหนึ่ง
Sequoia.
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 อ่ะมันมันมันแปลว่าต้นไม้ประมาณนั้นแบบต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคำนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกมเนี่ยมันก็เลยจะเป็นธีมแบบ
Sequoia.
tile ที่เราเห็นอยู่บนบนกระดานตรงเนี้ยมันคือเป็นเป็น tile เป็นบอร์ดของต้นไม้เป็นอ่ะเป็นป่าแล้วกันมันเรียกว่าเป็นป่าในเกมมันเรียกว่าเป็นป่าส่วน component เนี่ยทุกคนก็จะมีลูกเต๋าห้าลูกแล้วก็มีต้นไม้เป็นของตัวเองเนาะเอออ่ะวิธีการเล่นเนี่ย
ต้นไม้เหรอเนี่ย
เราก็จะใช้การทอยลูกเต๋าเนี่ยเป็นการเล่นอ่าโดยที่แบบหลักการก็คือว่าเราจะเห็นว่าบนบนบอร์ดที่เรา set up ไว้ตรงกลางเนาะมันจะมีเลขหนึ่งกับเลขสองโอเคไหมคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราจะแข่งกันโดยการที่เอาต้นไม้ของเราเนี่ยไปวาง อ่า หลักการมีแค่นี้เลยคือถ้าต้นไม้ของใคร เยอะที่สุด เขาก็จะได้เลขหนึ่งไป อันดับสองก็จะได้เบอร์สองไปในแต่ละป่าโอเคไหม อ่ะซึ่ง แต่ละอันเนี้ยมันจะมีคะแนนอยู่ เราก็เปิดมาทีหลังพอเราได้โทเค็นเปิดตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองไปอ่ะ
อือหืออือหือ
เราก็ เราก็เอาโทเค็นพวกนี้มาแล้วก็มาดูว่าใครได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไปหลักการของเกมนี้มีแค่นี้เลยแต่ส่วนวิธีการเล่นก็คือเรามีลูกเต๋าห้าลูกสิ่งที่เราทำก็คือเราจะทอยลูกเต๋า พอทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บแล้วแต่เราเลยให้จับคู่ลูกเต๋า สองอัน จะเอาอะไรคู่กับอะไรก็ได้ เนาะพอพอเอาคู่เสร็จปุ๊บเห็นไหม มันก็จะเหลือลูกเต๋าหนึ่งอันเนาะเพราะฉะนั้นเราได้อันนี้ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเราก็จะเอาไปวางเอาต้นไม้ไปวาง โอเคไหมยู
อือหือ
อ่ะห้าบวกสามเป็นอะไร
ห้าบวกสามได้แปด
อ่าเราจับคู่ปุ๊บแล้วก็บวกเลขห้าบวกสามเป็นแปดแล้วก็ต้นไม้ของเราไปวาง
อื
แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันอย่างเงี้ย
ม
ขอดูโพยก่อนสิบรอบถ้าจำไม่ผิดอ่าก็คือทอยอย่างเงี้ยสิบครั้งก็คือจะมีต้นไม้ไปวางสิบอัน เนาะซึ่งพอครบ สิบอันปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใครที่มีต้นไม้เยอะที่สุดในแต่ละป่าป่าก็คือแต่ละหมายเลขนี้เนาะก็จะได้คะแนนตามลำดับไปเยอะสุดก็ อ่าคะแนนอันหนึ่งเยอะที่สองก็อันคะแนนที่สองโอเค เล่นไปแล้วนะคะมา
แต่เรามีต้นไม้ยี่สิบ
ใช่แต่เรามีต้นไม้เยอะกว่านั้นไม่เป็นไรอ่ามันจะมีแบบเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันจะมีโอกาสที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้ว บางสถานที่เนี่ยมันมีบางป่า อ่ะบางป่าหรือบางตัวเลขเนี่ยมันมีโอกาสที่เท่ากันพอเท่ากันปุ๊บมันจะมันจะให้เราเล่นกันอีกหนึ่งรอบอ่าประมาณนี้เราก็จะเอาโทเค็นไปวางเพิ่มประมาณนี้อ่ะ Are you ready
อือหือ
อ่ะโรลลูกเต๋าได้ค่ะหนึ่งสองสาม อ่าลงพร้อมกันแล้วก็เอาลูกเต๋าจับคู่กันค่ะอยากได้เลขอะไร อ่าอยากได้เลขอะไรก็ไปวางที่ตรงนั้นนะ อ่าเราไม่เราไม่ดูของคนอื่นนะเราวางของเราเองนะ
นิด
อ่ะ โอเคไหมโอ้โห อ่ะยูได้อ่ะหกบวกหกเป็น
บวกหกสิบสอง
อ่ะเอาต้นไม้ของตัวเองไปวางค่ะเลขสิบสองอยู่ไหนคะ โอเคแล้วอีกชุดหนึ่งคืออะไร
สิบเอ็ด
อ่ะสิบเอ็ดค่ะเอาต้นไม้ไปวางที่สิบเอ็ดแค่นี้เองเล่นจบแล้วเราต้องพยายามวางต้นไม้ที่เดิมให้เยอะที่สุดโอเคไหมคะ
ที่เดิม
แข่งใช่แข่งกันนะว่าที่ไหนเราเยอะเราจะได้คะแนนโอเคไหมอย่างของซ่าห้าบวกสี่เป็นเก้าซ่าก็ได้เก้า
โอ้โน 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 เก้า
ห้าบวกสามเป็นแปด
แปด
ซ่าก็ได้แปด
ของไอสามกับเจ็ด
อ่ะยูก็วางสามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด
ใช่เนี่ยเราเล่นกันอย่างเงี้ยสิบรอบเอ้ยเออสิบรอบถูกแล้วมันก็จะยี่สิบต้นไง โอเคไป
เอา
รอบสองค่ะ
เออใช่
แป๊บนึง
Ready set go Oh no อ่ะ
เอ๊ะ
โอเคอย่างนี้ดีกว่า
ได้ละ
เอ๊ะอันนี้ดีกว่าอ่ะโอเคมา วางเลยของยูเป็นเลขอะไรบ้างแยกคู่อ่ะสามกับสามเป็น
สามกับสาม สามกับสามได้หก
โอ้
อ่ะวางค่ะหกไป
อ๋อ
แล้วก็อะไร
เก้า
เฮ้ยโนล่ะห้าหกเป็น
สิบเอ็ด
yes โอเค i สิบสองนะหกสิบสองแล้วก็สิบโอเค
ของไอเหมือนเดิมสามกับเจ็ด
อ่ะไป เฮ้ย แย่แล้วโอเคไป อาน่า
นะ
ready go อือหือ อืม
ของไอได้แล้ว
โอเค โก
อืมโอเค
ของยูเท่าไหร่
ไอของยูเป็นไร
ของไอสิบสองกับสอง
โอ้โหโอ้โห อ่ะสิบสองกับสองวางค่ะสองอยู่ไหนคะ โอเค R I W R I สิบเอ็ด แล้วก็หก ไอไปแชร์เขาเรื่อยเลยอ่ะ
ของไอหกกับแปด
ฮะ
เฮ้ย
แปด
อ่ะ มา
next
next go ready go
โอ้
โอ
โอเค
เค
อ่ะจอยเริ่ม
อ่ะ
ของหนูเป็น
อันนี้หกบวกสี่เป็นสิบอ่ะวางค่ะ
สิบ
สี่บวกสองเป็น
สี่บวก สองได้หก
อ่ะหกค่ะเฮ้ยโอ้โหหกมากันเยอะ แย่แล้วอ่ะไอก็เป็นหกเหมือนกัน แล้วก็เก้า เออลูกเต๋านี้มัน ไม่ใช่เก้าสิ
ทำไมอะ
<laughs> คือลูกเต๋าแม่งบั๊กคือตรงกลางมันเหมือนไปติดสีมา
ไหนไหน
เนี่ยจริงๆมันมีห้าอยู่แล้วเห็นป่ะ
แสดงว่าเป็นสี่เหรอ
เออเพราะว่าตกปกติแล้วอ่ะลูกเต๋าสองด้านรวมกันมันต้องเป็นเจ็ด
อือฮึ
อันนี้เป็นสี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเอาสีมาแต้มมันเนี่ยมันมีบั๊กของมันแต่เราเข้าใจว่าเป็นห้าไปแล้วอ่ะขอโทษงั้นเราเป็นเก้านะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องจำไว้โอ้อะไรวะเนี่ย
อันนี้
ลูกเต๋าบั๊ก
สิบกับสิบ
อ่ะสิบกับสิบ
สิบกับสิบ
โอเคเฮ้ย เอ่อเติร์ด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  ห้ามเป็นเลขเดียวกัน
อ้าว
ห้ามเป็นเลขเดียวกันขอโทษอ่ะ ใช่เติร์ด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 เออ
ทำเป็นเลขเดียวกันก็จบเลย
โล
ขอเช็คกดแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ่า อันนี้ให้ก็ได้อันนี้ให้ก็ได้ Player secretly make two pair and leave the each player ฮะ
ก็ ยกก็เลย
อ่ะไม่มีไม่มีไม่มีโอเคไม่มีก็ถือว่าได้โอเค
ได้ เออ
ไม่มีเขียนก็คือกดไม่ได้ห้ามอ่ะไป next หูย การแข่งขันสูงว่ะ นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าโอ้อ่ะ
ยังไงเนี่ย
อันนี้แหละอ่ะ
อันนี้กัน
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ได้มั้ง
อ่ะของ I ก่อนเลยละกัน I อันนี้เป็นสี่นะสี่บวกหกเป็นสิบ สามบวกสามเป็นหก อ่ะโอเค
อุ้ย
อายู
ของไอเป็นเจ็ด
อ่ะเจ็ด เจ็ดอยู่ไหนคะอยู่นี่ ยูต้องคิดนะว่ายูวางตรงไหนแล้วยูถึงจะได้แต้มนะ
แล้วก็อันนี
สิบ้
สิบ
โอ้โหอันนี้แข่งขันสูงมากอ่ะสิบอ่ะ
อุ้ย
เท่ากันทุกคนเลย
สิบกับห้า
สิบกับห้าโอเคเฮ้ยห้าไม่มีคนเลยอ่ะ
สิบกับห้าสิบห้า
เออสี่ก็ยังไม่พ้นเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเลขป่ามันถึงเริ่มที่สองเพราะว่าลูกเต๋าอ่ะต่ำสุดมันคือ
สี่ก็ยังไม่มี
มันต้องสองลูก
หนึ่งไงเพราะแล้วมันจับคู่กันมันก็เลยได้สองอ่ะต่อไปรอบที่เจ็ดรอบที่แปดแล้วค่ะ อ่ะโอเค อ่ะ อยู่อะไรคะ สิบสองเฮ้ยต้องยึด territory ของตัวเองสุดๆอ่ะแม่งก็เป็นเกมแบบ area control ประมาณนึงเลยนะเพราะว่าต้องยึดให้ได้เจ็ด
อุ้ย
เออของไอของไอเป็นหก
อันนี้มัน
หกแล้วก็สี่อ่ะไปก่อน
สี่คือคนแรกเลย
เก้ากับสิบนะ
เก้ากับสิบ
โอ้โห
ทำไมสิบคนเยอะจังอะ
เอออ่ะรอบที่เก้าแล้วอ่ะเร็วมากเฮ้ยก็สนุกดีนะ
เก้าแล้วเหรอยังวาง
ใช่เก้าแล้วก็เหลืออีกสองเม็ดไงนี่ไงตืดตืดนี่ไงรอบเก้ารอบสิบไป
วาง
โอ้ตายแล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
เอามา
แต่แล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะโอเคได้แล้ว
ไอขอไอขอก่อน
อ่ะ อายุก่อนไป
อันนี้ไอเป็น
สิบเอ็ด
เอ็ด
โอ้โห
แล้วก็อีกอันนึงเป็น
ไอ้โหดจริง เจ็ด
เจ็ด
อ่ะโอเคของไอสิบห้าห้าเป็นสิบ
เฮ้ย
แล้วก็สี่สี่เป็นแปดโอเคอ่ะ
แปดกับเจ็ด
อ่ะแปดกับเจ็ด โอ้โห
นี่เท่ากันแล้วนะ
อ่ะมา ready set go รอบสุดท้าย อ่า โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
เข้ามาก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ มองไม่เห็น
เดี๋ยวเออ
อ่า ไอต้องไปที่
โอเคได้แล้วนั้น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เราเราหนึ่ง
ไอแป๊บนึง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 
เออทำไมแอร์มีแต่เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
ไอต้องมานี้
ไป
กับ อันนั้นมันวางอยู่เท่าไหร่อ่ะโอเคอันนี้อ่ะ
เอาจริงเนี่ย
อ่ะโอเค มา ไปยูคนแรกอยู่วางเบอร์
ห้า
ห้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาอ่ะต่อ
เฮ้ย
แล้วก็
ไปหกบวกหนึ่ง
เจ็ด
เฮ้ย
ไอ้ยาไอ้ยา
ดูได้เท่าไหร่
โอเคไอได้ไอก่อนนะไอเป็นแปด
ไอก็มีเจ็ดแล้ว
อ่ะ อ่
มาดูแปด
เฮ้ย
า
น่ะ
แล้วก็หก
อ่าเราเสมอกันแน่ๆเลยเบ
อ่ะ
เราเสมอกันแน่ๆเลย
เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสอง
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
เอ้ยโอเคก็ครบไปแล้วสิบรอบด้วย
โอ้
สิบแล้วเหรอ
ความรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูเริ่มที่ป่าเลขที่ต่ำที่สุดก่อนว่าใครได้โทเค็นคะแนนไปอ่ะ
สอง
มันมียี่สิบเอ็ด
โอ้
เสมอ
สิบรอบทำไมไม่หมดอ่ะ
ยอันนี้ สีฟ้ากับ ก็ยังไม่หมดไงแล้วเดี๋ยวมันก็มีแข่งต่อไงเพราะว่าถ้าอันไหนที่เท่ากันคือมีมีต้นไม้ของแต่ละคนน่ะแต่ละคนเท่ากัน
อ๋อ
ที่นั้นน่ะจะเกิดการแข่งขันสำหรับคนนั้นอีกรอบเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอันเบอร์สองเนี่ยเท่ากันเราปล่อยไว้ก่อนเบอร์สามมีคนเดียวเพราะฉะนั้นอยู่ได้เบอร์หนึ่งไปเลยอ่ะเอาต้นไม้คืนไปโอเคไหมเดี๋ยวค่อยนับคะแนนรวมนะอันนี้จบไปแล้วนะอ่ะเบอร์สี่มีไอคนเดียวไอก็ได้เบอร์หนึ่งมาจบไปแล้ว
ปล่อยไว้
ปล่อยไว้เพราะเท่ากันเนาะอันนี้ว้าว
สีเขียวเยอะสุด
สีเขียวเยอะสุดสีเขียวได้เบอร์หนึ่งไปนะ
อีกแล้วเหรอ
แล้วก็สีชมพูเยอะที่สองเฮ้ย you get โอเคอ่ะไปเอาโทเค็นของคุณคืนไป อ่ะก็จบไปนี่แล้วมันวิธีการนับก็ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้
เท่ากัน
เท่ากันอยู่ต่อ อันนี้สีเขียวเยอะสุดนะ ก็ได้หนึ่งมา
แกเฉย
สีฟ้า
สีฟ้าที่สองไป
ที่สองไป โอเค อ่ะสีฟ้า
เอาไปเลยนะเบ๋เอาที่สองไปด้วย
โอเค อ่ะไปที่สองเอาไป เรายังไม่ดูคะแนนนะ เดี๋ยวเราค่อยบวกกันทีหลัง อ่ะ ว้าว ไอได้ที่หนึ่งเยอะมากเลย อ่ะ
ทำไมแอนได้แค่ที่สอง
อันนี้สีฟ้า สีฟ้าได้ที่หนึ่งนะ เอาไป สีเขียวได้ที่สองนะ โอเค สีชมพูก็ได้เด้อ อ่ะ อันนี้อุ้ยสีชมพูได้ที่หนึ่ง
เอามานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่เลย
เออ น้องเขาอยู่ข้างหลัง น้องเขาอยู่ข้างหลัง และสีเขียวได้ที่สองนะ โอเค
เอามาเอามาเอาที่หนึ่งมา
เอ้ยน้องเขา <laughs> เสียงดังกันด้วย เสียงดังกันด้วย โอเค อันนี้ของไอที่สอง
ที่เหลือน้องเขาชิงกับฉันทุกอันเลย
อ่ะ เสร็จแล้วเอาไม่เหลือเราชิงกับใครเลยก็คือเหลือแต่สีฟ้ากับสีชมพูชิงกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิงตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเคนะ เราทอยแล้ววิธีการเล่นเหมือนเดิม
โอเคโอเค
บวกให้ได้สองนะ อ่ะ ถึงจะวางตรงนี้ได้นะ
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวก่อนขอเช็คกฎอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ Tie breaker ก็คือว่า after scoring แล้ว player involved in any tie new token can be added where a player is tied therefore some pair of die will have no effect โอเคไหมอ่ะ ก็เหลือเฉพาะพื้นที่ที่เล่นอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ สอง ห้า เจ็ด อ่า เราเล่นอย่างนี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าใช่เล่นทีเดียวไปเลย
เล่นทีเดียวถูกไหม
all remaining point token อ่า
เก็บไป
พอดี
score after อ่ะ
เก็บไว้ที่เดิมโอเค
เพราะฉะนั้นเราก็มีแค่ สอง ห้า เจ็ด เท่านั้นที่เหลืออยู่นะ อ่ะ ทอยเลย อ่ะ พยายามรวมให้ได้ สอง ห้า หรือ เจ็ด นะคะ
สอง ห้าหรือว่าเจ็ด
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สอง
ได้ไหมคะ นี่ไงเจ็ดไงลูก อ่านี่มันจะไม่ได้อ่ะ
เป็นห้าไปแล้ว
คุณอะไร คุณจะเอาไหนดี
หกไม่ได้
เออ เอาห้าหรือเอาเจ็ด
ไม่ได้อะ เอาอันเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ก็เลือกเป็นคู่หนึ่งแหละลูก เอาไม่
เอาอันนี้
เอาห้านะ โอเค
เอาห้า
อ่ะ
เอาเลือกห้าเหมือนกันเลยเฮ้ย
เอาเลือกห้าเหมือนกัน อ่ะ เลือกห้าเหมือนกันก็วางไปค่ะ จบ ก็ยังเท่ากันอยู่
เลือก อยากทำไมไม่เลือกเจ็ด
เอาอีกแล้วอ่ะก็หนูไม่สามารถทอยให้เป็นจุดอะ
อ้าว โรต่อ ก็ถ้ายังไม่ได้ตัดสินก็ก็จะเล่นต่อไปอ่ะเพราะมันยังเท่ากันในสองอันเนาะ
หนึ่งสองสาม
เกมมันจะมีความยืดเยื้อตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะนานอ่ะ เพราะว่าถ้าคุ้นเคยแล้วก็แป๊บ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 เนี่ยก็
อืม
หนูไม่มีเลขกันเลยให้เข้ากันเลย
น่าจะจบ นี่ไง
Yeah, I got it.
อีกแล้ว โอเค
อ่ะ
อ่ะแต่เกมมันมีกฎอีกอันนึงถ้าได้โรได้ทุกเลขห้าลูกเนี่ยลูกเต๋าเดียวกันเราเลือกหน้าเป็นแต้มอะไรก็ได้
อ่ะ ไอได้ ไอได้เจ็ด
ทองหยอดได้ห้า
อ้าวงั้นได้แล้ว
อ่ะโอเค ได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้สีฟ้าเยอะสีฟ้าได้ไป นี่ที่สองอันนี้สีชมพูเยอะสีชมพูได้ไป
อืม เอาจิบปิดปิดปิดจับจุ
โอเคเอาเหลือที่สอง
เนี่ย
ป่าเบอร์สองอันเดียวแล้วนะอ่ะมา
หนึ่ง
ใครได้หนึ่งหนึ่งก็คือจบอ่ะ
สอง
no
ไม่ได้
no อ่ะไปโรใหม่
หนึ่งเดี๋ยวกันนะหนึ่งสอง
ก็มีผสมแบบ ดวงพอสมควรนะเกมนะ
ไอ้ได้หนึ่งหนึ่ง
She got it
โอเค you got it
อ่ะอยู่ได้ number one ไป อ่ะแล้วก็อยู่ได้ number two ไปโอเคอ่ะแล้วก็เก็บโทเค็นคืน
โอเค next แล้วก็เขา
อ่ะแล้วก็นับแต้มค่ะ อ่ะเปิดมาแล้วนับแต้ม อ่ะ
ตึงตึง
สามเหรอ
ตึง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 
สาม
อ่ะสามบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ สามบวกสามได้หก
หกบวกสี่เป็น
สี่บวกสี่ได้แปด
สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกหกเป็น
แปดบวกหก
เป็นตึ๊ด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 
แปด บวก หกเหรอ
ไอได้สิบเจ็ด
ไม่รู้
แปดบวกหกนับชูขึ้นมา
แปดไว้ในใจชูหกขึ้นมา
อ่ะนับ
ตั้งแต่แปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ่ะสิบสี่แล้วอะไรอีก
สิบสี่สิบห้า สิบหก
สิบหกชีสิบหกนะยู
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดไอได้ไป สิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ก็
จบ
ไอได้ที่สาม
ยี่สิบเอ็ด ใช่ก็ประมาณนี้กับเกมนี้
อยากเล่นอีก
อ่ะ
Sequoia.
โอเค <laughs> ไปแล้วก็เล่นง่ายๆอันนี้ก็ยังเป็นซีรีส์ในเกมที่ได้มาจากกล่อง Mystery Box ไอ้กล่อง Blind Box ของ cmon expo เนาะเดี๋ยวเกมอีกเกมเกมถัดๆไปเล่นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน Playthrough อันถัดไปไปบาย
ยังไม่เล่นไอไอฟิตฟิตนั่นโชว์เล่นเป็น
เออฟิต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 ใช่